สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อเอาพอๆกันโดนๆนะครับ พอๆกันในรูปแบบนี้อีกเที่ยนึงนะครับ หลังจากหลายๆท่าน คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะส่งข้อความเข้ามาแน่นะครับอยากให้ เฮ็ดคลิปสอนคือเก่าเอานะครับผมมื้อนี้มาพ้อกันนะครับท่านใดรับฟังอยู่ไสกันแน่นอนนะครับเสียงเป็นจังได นะครับมื้อนี้มาตามคำขอนะครับ เอาท่านใด อยากแลกลบมื้อนี้ถือว่าเป็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับท่านใดที่ฝึกไปแล้ว นะครับเป็นจังใดแน่นะครับได้บ่ได้หรือจังใดหรือ เกิดปัญหาติดปัญหาอิหยังตรงไหนนะครับเฮาก็ ลองมาคุยกันนะครับผม ลองเล่นให้เบิ่งเนาะ รับฟังอยู่ไสกันนะครับ สวัสดีครับผม ช่องคุณอายาลานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ <laughs> มาดึกจังหน่อยนะครับว่าจะสอน ออนไลน์แล้วนะครับผม ก็เลยมีการ set up ระบบใหม่นะครับอันนี้ที่เห็นเหลื่อมๆนี่คือห่อไว้นะครับผมก็ยังเอาฟอยล์ เขาเอิ้นว่าอิหยังว่าเป็นฟอยล์เขาเอิ้นเป็น พลาสติกหุ้มอาหารนะครับเอามาหุ้มไว้นะครับเพื่อหยังก็คือ เพื่อป้องกันนะครับคือนิ้วเฮานี่ มันจะมีเหงื่อมีหยังนะครับเวลาเฮากดเฮาหยังนี่ นะครับมันจะทำให้ปุ่มนะครับสึกหรือว่า ไปโดนตัวเลขนะครับก็จะเกิดให้ ลบได้นะครับตัวเลขหรือว่าตัวหนังสือก็สิลบได้นะครับก็เลยห่อ นะครับห่อไว้แต่ว่าบ่ได้ติดไอ้ เทปนะครับคือไม่ได้ติดเทปใสนะครับห่อไว้ซื่อๆพันไว้นะครับ ท่านใดสิ เฮ็ดนำกะ บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เนาะนะครับผม แต่ว่าเวลาฮ้องสิมันจะเกิดถ้าแม่นท่านใช้เสียงจากลำโพงของเครื่องครับ มันจะเกิดปัญหาเวลาเราเปิดครับเบสมันจะเวลามันสิ เสียงมันจะตึบๆๆๆๆมันสิไปเฮ็ดให้พลาสติกนะครับสะเทือนนะครับ เพราะว่าเวลาครูเที่ยงเล่นส่วนหลายคือครูเที่ยงสิใช้ เอาแจ็คนะครับเอาแจ็คมาเสียบไว้ปุ่มโฟนไว้คือบ่ได้ใส่ลำโพงของคีย์บอร์ดนะครับต่อ ใช้วิธีการต่อไปลำโพงใส่เครื่องเสียงพูดง่ายๆนะครับใส่เครื่องเสียงคือต่อ ไลน์เอาท์ออกไป นะครับลำโพงของเครื่องก็เลยบ่ได้ใส่นะครับมันก็เลยบ่เกิดผลเนาะแต่ถ้าท่านใช้เสียงจากคีย์บอร์ดโดยตรงนะครับหรือว่าเปิดเสียงจากคีย์บอร์ดเลยเนี่ยมันจะเกิดถ้าเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ แต่จะต้องมาห่อเอาเฉพาะในส่วนที่เป็นปุ่มกดนะครับการห่อก็คือ1ช่วย ป้องกันฝุ่นนะครับ ป้องกันฝุ่นแล้วก็ ป้องกันนิ้วนะครับนิ้ว ความเค็มจากมือเรานี่แหละนะครับเพราะมนุษย์เรานี่มือก็สิมีเหงื่อเนาะนะครับสิมีเหงื่อมีหยัง นะครับไปเฮ็ดให้ปุ่มคือจั่งเว้าไว้บ่หั้นนะครับ เราฟังอยู่ไสกันแน่นอนนะครับท่านใด หลายๆคนนะครับตอนนี้ก็เริ่มฝึกนะครับ เอาเทคนิคง่ายๆนะครับมีหลายๆท่านบอกว่าอยากเล่นเป็นแต่ว่า บ่รู้ว่าสิเริ่มจั่งใดนะครับเอาถ้าบ่รู้เริ่มต้นใดคือ อันดับแรกนี่ ให้รู้ตำแหน่งของโน้ตก่อนนะครับอันดับแรกเลยต้องรู้จักตำแหน่งของตัวโน้ตนะครับ เอาตัวโดเป็นหลักก็ได้นะครับ ถ้าเป็นทางดนตรีสากลเขาจะเริ่มที่ตัวโดเนาะ โดเรมีฟาซอลลาทีโดเนาะครับ ก็สิเริ่มจากโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับเขาก็ไล่ โดเรมีฟาซอลลาทีโด นะครับเรือไล่กลับ เนี่ยอันนี้คือไล่สเกลทาง C major scale นะครับทางดนตรีสากลนะครับ คือนิ้วโป้งอยู่โดนะครับโดโดเรมีไล่มานิ้วโป้งชี้กลาง โดเรมีเสียงโดคือตรงนี้นะครับ ถ้าในช่วงแรกเขาบ่ฮู้อีหลีนะครับก็ติดได้นะครับเนาะเขียนใส่ เป็น กระดาษกาวก็ได้นะครับ ที่มันบ่แม่นเทปแล็กซีนนะครับถ้าแล็กซีนเนี่ยมันจะเหนียวมาก นะครับพอมันเหนียวแล้วมันจะมีกาวเวลาเขาลอกออกมันจะติดเป็นคราบนะครับ แนะนำให้เป็นกระดาษกาวนะครับหรือเป็นที่มันมีใช้ติดโดยเฉพาะนะครับ เขาก็ติดเข้าไปนะครับโด เขาก็ติดเฉพาะโดก็ได้ นะครับเพื่อให้หูตัวแรกนะครับหรือถ้ามันก็ติดจาก octave หนึ่งนะครับ octave หนึ่งก็คือจากโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยเอิ้นว่า1 octave นะครับเขาจะไล่โป้ง โป้งชี้กลาง แล้วก็นิ้วโป้งลอด ฟา นะครับ นิ้วโป้งมาอยู่ฟาเห็นป่ะครับ คือ1 2 3นะครับโดเรมีคือโป้งชี้กลางแล้วก็นิ้วโป้งลอดวิธีการลอดคือแบบนี้ นะครับนิ้วโป้งมันจะฟึบโดเรมีแล้วก็นิ้วโป้งก็สิลอดฟึบไปข้างล่างแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ฟาเนาะพอแต่ฟาปุ๊บกะ เฮาก็ไล่ไปเลยครับนี่พอแต่ฟาปุ๊บนิ้วก็สิมาเรียงกันไว้คือเก่า ซอนนิ้วชี้ลานิ้วกลางทีนิ้วนาง โดนิ้วก้อยเห็นไหมครับ มันก็มาจบอยู่โดอยู่นิ้วก้อยถ้าจบอยู่เสียงอื่นนี่บ่แม่น <laughs> ถ้าจบอยู่นิ้วอื่นนี่อาจจะบ่ถึกนะครับวิธีการคือโดเรมีแล้วก็นิ้วโป้งลอดข้างล่างนะครับขณะที่ลอดนี่อย่าเพิ่มปล่อยนะครับนิ้วกลางยังกดเสียงมีอยู่ ฟาเห็นไหมครับซอน ลาทีโดนะครับสังเกตเวลากดนะครับอย่าพยายามอย่ายกนิ้วสูงนะครับ นิ้วนี่พยายามให้อยู่กับริมคีย์บอร์ดคือให้วางไว้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเขากดยกนิ้วเขาเล่นเขายกนิ้วไว้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ เขาเล่นยากนะครับเพราะว่านิ้วเราเนี่ย เวลากดกว่าจะกดลงไปถึงริมจะใช้เวลานะครับแต่เขากด ให้นิ้วพยายามให้นิ้วแตะอยู่ที่ริมตลอด ฟานิ้วโป้งซอน ลาทีโดทีนี้กลับคืน ก็ไล่กลับตั้งแต่โดสูงนิ้วก้อยโด ทีลาซอนฟาถึงนิ้วโป้งมา ฟานิ้วโป้งนิ้วกลางข้าม นิ้วกลางข้ามไป เนี่ยนิ้วกลางข้ามนิ้วโป้งนิ้วโป้งยังไม่ปล่อยนะครับนิ้วโป้งยังกดอยู่นะ นิ้วกลางข้ามไปมี เลโด นะครับเนี่ยเมื่อท่านฝึกอย่างนี้ครับเวลาฝึกเขาอาจสิว่าไปพร้อมนะครับ ก็คือร้องไปด้วยนะครับร้องโน้ตไปด้วยนะครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโด แล้วก็อะไรครับโดทีลาซอนฟามีเลโดเนี่ยเขาไล่ไปไล่กลับจังซี่ อันดับแรกคือนิ้วเขาก็จะเริ่มสัมพันธ์กันนะครับเริ่มคล่องขึ้นแล้วก็อันดับที่สองคือเขาสิฮู้จักว่า เสียงใดอยู่หม่องใดนะครับนิ้วตรงไหนตรงไหนอันนี้คือเป็นสเกลของทางดนตรีสากลนะครับ นี่คือทางดนตรีสากลเขาก็ฝึกมือซ้ายกันครับฝึกมือซ้ายกับ <laughs> เสียงเปียโน โดเรมี เห็นนะครับ เป็นมือซ้าย แลนฟุต นะครับเขาก็ไล่มือซ้ายกันครับมือซ้าย โดยมือซ้ายก็จะไล่จากนิ้วก้อยนะครับไล่จากนิ้วก้อยมาครับเอานิ้วก้อยไว้ที่เสียงโดนะครับมือซ้าย นะครับบอกไงว่ามือขวาก็จะเริ่มที่นิ้วโป้งนี่ครับนิ้วมือซ้ายจะไล่จากนิ้วก้อยอันนี้คือการ เป็นการไล่สเกลฝึกแยกประสาทอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับไล่มามันจะตรงข้ามกันนะครับมือซ้ายมันติดไล่ตั้งแต่นิ้วก้อยฮอดนิ้วโป้ง เนี่ยโดเรมีฟาซอน เรมีฟาซอนแล้วก็นิ้วกลางข้ามมา นิ้วโป้งนิ้วโป้งอยู่ซอนนิ้วกลางข้าม ลาทีโด ครับเฮาก็ไล่กลับไปนี่ โดทีลาถึงนิ้วกลางอ่ะนิ้วโป้งก็สิรอดมา ซอนฟามีเลโดนี่ครับอันนี้คือ การฝึกมือซ้ายนะครับอันนี้เขาก็เอามารวมกันแบบนี้ครับ มือขวาเปลี่ยนนะครับมือขวาเปลี่ยนละ ซอนปุ๊บมือซ้ายเปลี่ยนมือซ้ายข้ามมา ทีโด กลับคืนครับ โด ทีลามือซ้ายเปลี่ยน ซอนฟา ฟาปุ๊บนิ้วกลางมือขวาข้าม มีเลโดเนี่ยเขาฝึกยังสิครับ เขาฝึกไปฝึกเรื่อยๆนะครับฝึกให้คล่องนะครับเพราะว่า อันดับแรกเมื่อเราฝึกคล่องแล้วทีนี้เขาก็เริ่มเล่นนะครับถ้าเราจะไปใน เขาเรียกว่าการจับคอร์ดนะครับเขาก็ฝึกจับคอร์ดก็ได้ สวัสดีครับผมช่องคุณธนาพรนะครับฟังอยู่เดชอุดมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โดนๆมาพอกันในรูปแบบนี้นะครับเนาะส่วนหลายก็สิลงเป็นคลิปนะครับลงเป็นคลิปส่งคีย์บอร์ดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอามา ตามคำขอนะครับหลายๆท่านขอมาว่า อยากให้เฮ็ดคลิปไลฟ์สด แนะนำแน่สำหรับ ผู้เริ่มต้นใหม่นะครับเมื่อกี้คือคุณอย่างฟ้าเผยคือเป็นการฝึกไล่สเกลนะครับ อันนี้เป็นสเกลในทาง C major หรือว่าทางดนตรีสากลนะครับ เมื่อเขาไล่ได้แล้วนะครับไล่ไปไล่มาเขาจะ นิ้วเราก็จะคล่องขึ้นนะครับเพราะว่าอันดับแรก ที่ เจอคำถามบ่อยสุดก็คือนิ้วบ่ไปนะครับนิ้วแข็งนะครับนิ้วแข็งเฮ็ดจังใดจังสิไปก็คือต้องฝึกบ่อยๆนะครับผม ฝึกบ่อยๆอ่ะครูจังแนะนำคือฝึกบ่อยๆอันนี้คือ ถ้าเป็นสเกลในทาง ดนตรี major ว่าหันเป็น major นะครับ บัดนี้เรามาทาง minor บัดนี้มาทางหมอลำจังหน่อยนะครับ ทางหมอลำนี่ก็ยังจะเน้นเป็น จะเริ่มที่ A minor นะครับเริ่มที่ลานะครับสเกล A minor นะครับ สวัสดีครับช่องคุณทองเลี่ยมนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เสียงชัดเจนนะครับเนาะ เสียงชัดเจนนะครับ <laughs> แต่ว่าบ่ทันมีท่านใดบอกว่าเสียงชัดเจนนะครับตอนนี้ <laughs> ชัดเจนไว้ก่อนนะครับ สอนไลน์ อีหยังน้อนี่เดี๋ยวเด้อครับ อ๋อ สอนลายแห่แน่อาจารย์ สอนลายแห่แน่อาจารย์จาก FC ฝั่งลาว โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องฝั่งซ้ายด้วยนะครับผม <laughs> สวัสดีพี่น้องฝั่งซ้าย อยู่กทมครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับนะครับ เสียงชัดเจนนะครับเนาะ เอาเพิ่นว่าให้สอนลายแห่นะครับผม เอามาจักหน่อย เอาเมื่อกี้ค้างไว้อยู่ไสล่ะ อยู่ A minor เนาะ A minor นะครับ A minor คือตัวลาครับ A minor ก็คือตัวลานะครับ นี่ไล่มาครับ ในคลิปครูเที่ยงเฮ็ดไว้หลายก็ค่อนข้างจะหลายคลิปนะครับเนาะ คลิปเก่าๆเฮ็ดไว้หลายคลิปอยู่ เอามื้อนี้ก็ถือว่า มาแนะนำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ มาพบปะพูดคุยกันหลังจากที่ห่างหายกันไปโดนพอสมควร นะครับ เอา เขาจะเริ่มอยู่ที่ A minor นะครับ ขอในทางการเล่นลายลำกลอนประยุกต์นะครับ ลำกลอนประยุกต์ก็สิออกไป ออกเป็นสุดสะแนนนะครับ ลำกลอนประยุกต์ก็จะออกไปลายสุดสะแนน ลายสุดสะแนนก็สิ เอาคีย์ใดเป็นหลักนะครับ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวมื้อนี้ครูเที่ยงขออนุญาตเว้าทั้ง หมอลำอันนี้แล้วกันเนาะครับเนาะถ้าไปอันนั้นก็สิไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้เฮ็ดนิ้วจังซี่นะครับ ให้เฮ็ดนิ้วเหมือนกับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับคล้ายๆกับคาราบาวเนาะก็ว่าได้นะครับ นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็เว้นน้อยนึงนะครับ เว้นนิดนึง แล้วก็เอานิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนี่เรียงติดกัน นะครับ แล้วก็เว้นนิ้วก้อย เวลาเขาวางสิครับมันจะยุ่งสิ นะครับหรือถ้าเล่นเป็นคีย์ G minor ก็สิเอานิ้วชี้ขึ้นมาสิ เนี่ยสังเกตครับ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้มันก็จะเว้นกัน1ตัวเสมอนะครับ นิ้วก้อยกับนิ้วนางก็สิเว้นกัน1ตัว1ริมนะครับ แบบนี้ นะครับย้ายไปใส่ก็สิอยู่ลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละครับ แต่ว่าอาจจะมีริมดำก็สินิ้วก้อยก็สิขึ้นไปซึ่ง C minor จังซี่ นะครับนิ้วก้อยก็สิขึ้นไปอยู่เทิงๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เอา A minor ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะหลายโพดนะครับ A minor แบบนี้ครับ ก็คือเริ่มที่ตัวลานะครับ เอานิ้วโป้งเริ่มที่ตัวลาเขาก็ไล่มาโดเรมีฟาซอลลา นะครับจำง่ายๆคือชุดกลุ่มที่มีริมดำ3ตัวเนี่ยครับ แล้วก็เป็นตรงนี้ นะครับเป็นช่องว่างที่2ของริมดำ3ตัวนะครับ มันจะมีริมดำ2ตัวกับ3ตัว นะครับเขาจำง่ายๆคือริมดำที่มี3ตัวแบบนี้ นะครับลองนี้นะครับเขาก็วางนิ้วโป้งนะครับ เว้น1ตัว นิ้วชี้โด ชี้กลางนางเรียงกันนะครับ โดเรมีนะครับ เนี่ยลาโดเรมีเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนครับสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่เด้อครับเด้อ อันนี้แนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่สำหรับผู้เริ่มต้นงูสิว่าจังใดก็ เอาลองฝึกตามครูเที่ยงเบิ่งนะครับเพื่อเป็นประโยชน์เนาะ ลาโดเรมีบัดนี้นิ้วก้อยเขาก็เว้นไว้ตัวนึงเว้นตัวฟ้าไว้นิ้วก้อยก็มาลงซอนครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่านิ้วก้อยเนี่ย จะเป็นนิ้วที่ บ่ค่อยแข็งแรงนะครับ ใช้วิธีการตะแคงมือแบบนี้ครับ อันนี้คือครูเที่ยงแนะนำสำหรับผู้ที่เฮ็ดบ่ได้เนาะ ใช้วิธีการตะแคงมือแบบนี้นะครับ ตะแคงมือคือตะแคงแบบนี้ ตะแคงมือแบบนี้ เพื่อให้นิ้วก้อยเราแตะถึงนะครับแทนที่เราสิออกแฮงแต่นิ้วก้อยแบบนี้ นะครับเราก็ใช้วิธีการตะแคงมือช่วย เห็นไหมครับ ลาโดเรมีซอนเนี่ยอันนี้กลับขึ้นกะไล่กลับขึ้นกะซอนมีเรโดลา นะครับ นี่ครับเอาแค่นี้ก่อน A minor นะครับอาจจะบ่ต้องไปหลายกว่านี้นะครับสำหรับอันนี้คือสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่เลยนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นในหนังสือครูเที่ยงเฮ็ดไว้ก็จะเป็น ลามีโดเรมีโดมีเรโดเรมีนะครับอันนี้มีในหนังสือนะครับ เนี่ยสังเกตว่าจังหวะเน้นเป็นเตอเตอดาดีดาดาดีดาดาดีดาอันนี้ว่าแบบว่าบ่ต้องใส่โน้ตแต่ว่าบ่แบบทำนองใส่ เดอเดอเดอดีเดอเดอดีเดอเดอดีเดอแต่เฮาว่าโน้ตเข้าไปก็จะเป็น ลามีโดเรมีโดมีเรโดเรมีลามีโดเรมีโดมีเรโดเรมี เห็นป่ะครับ ทีนี้ลามีโดเรมีโดมีเรโดลาซอนลาเนี่ยเขาก็เล่นเขาก็ได้สองตอนแล้วนะครับสองคำแล้วนะครับคำแรกลามีโดเรมี อันนี้คำแรกคำที่สองลามีโดเรมีโดมีเรโดลาซอนลาเนี่ยเขาก็เล่น ไปบัดนี้เขาก็ลองมาใส่จังหวะเบิ่งนะครับถ้าเขามีจังหวะหมอลำเขาก็สิ เริ่มจากช้าๆนะครับคืออย่างแนะนำเดี๋ยวผมไปเร็วนะครับเอาจาก60ก้อนก็ได้ นี่อันนี้ความเร็วที่60นะครับ tempo เนี่ยช้าๆครับสั้นนี้ครับ เขาก็จับคอร์ด A minor A minor ก็จะประกอบไปด้วยลาโดมีกดพร้อมกันเวลากดคอร์ดนะกดลงพร้อมกันลาโดมี นะครับเขาก็โซโล่กลอง โซโล่ นี่ครับอันนี้คือไส้กลองนะครับ เดี๋ยวสลับกันไปเรื่อยครับ มีโดมีเลโดเรมี เนี่ยครับ ก็คือเล่นแค่สองอันนี้ครับให้คล่องก่อนนะครับเล่นสองอันให้คล่อง ให้นิ้วเฮารู้สึกว่านิ้วเฮาสัมพันธ์กันนะครับ <laughs> ฝาก อ๋ออยากเก่งคืออาจารย์โอ้ฝึกครับผมเป็นได้ทุกคนครับอยู่ที่การฝึกฝนนะครับตรงนี้อยู่ที่การฝึกฝนเนาะเล่นดูครับเอาใส่เล่นดู นะครับแนะนำว่าให้เล่นดูๆนะครับจับดูๆเล่นเล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆ นะครับเฮาก็สิเล่นได้ครับสมมุติเราเล่นได้ บัดนี้ก็เพิ่มนิ้วก้อยขึ้นมาบัดนี้ใส่เข้าไปลามีโดเรมีซอนโดมีเรมีโดเรมีซอนโดมีเรเพิ่มนิ้วก้อยขึ้นมาเป็นซอนนะครับเพิ่มนิ้วก้อย มีโดเรมีซอนโดมีเรมีโดเรมีเห็นไหมครับนี่ได้สามคำแล้ว เมื่อกี้ลามีโดเรมีโดมีเรโดเรมี อันที่สองลามีโดเรมีโดมีเรโดลาซอนลาอันที่สามลามีโดเรมีซอนโดมีเรมีโดเรมี ลามีโดเรมีซอนโดมีเรโดลาซอนลาเนี่ยมาครับก็ได้ละสี่คำละ นะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการฝึกง่ายๆนะครับจากเริ่มต้นใหม่นะครับเอาแค่นี้ครับบ่ต้องไปหลาย นะครับอาจจะบ่ต้องไปแบบยาวถ้าเขาไปยาวที่แบบเรียนจบแล้วเอาลืม นะครับ หรือว่าที่ต้องแบบเบิ่งโน้ต จังเล่นได้จังซี่ก็ถือว่าบ่ผิดนะครับเบิ่งโน้ตเล่นไปนำก็ได้แต่ว่า ถ้าเราบ่เบิ่งนี่มันจะเร็วกว่าเนาะมันจะไปได้แบบธรรมชาติกว่านะครับ แนะนำว่า บ่ต้องมาเล่นคือแบบว่าเป๊ะๆนะครับผมเราอาจสิต้องไปประยุกต์ของเราเองนะครับเอา หลายๆท่านก็ยัง ฟังของหลายๆครูบาอาจารย์เนาะครับเอามาปึ๊บเราก็มา ผสมผสานนะครับเล่นเป็นของเจ้าของเองก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆตอนแรกก็คือเล่นเป็น step ก่อนนะครับเล่น step ก่อน นะครับสวัสดีครับผม <laughs> ขอลำเพลินจักหน่อยนะครับครูเอาว่า เพิ่นขอมากะ ตามนั้นนะครับเนาะ นี่ปัญหาหนึ่งก็คือเวลาเขาติดเนี่ยครับ เวลาติดไอ้พลาสติกเนี่ยมัน จะหมุนอันนี้บ่ค่อยสะดวกปานใด นะครับเอาคุณจังสิบ่เล่นเร็วนะครับเวลาถ้าเล่นอันนี้ก็สิเล่นประมาณนี้ อันนี้ก็เร็วเด้นี่90นะจัก เอาจาก90นะ95 98อ่ะลำเพลินจักหน่อยคือเพิ่นว่าเนาะ เอาลำเพลินไล่แสกกันนะครับ โอเคนะครับเนาะโดยประมาณนี้แล้วกันนะครับเล่นไปนะครับผมขอบคุณหลายๆครับนะครับช่องคุณรัติพงศ์นะครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลาย อาจารย์อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่มหาสารคามนะครับผมอยู่มหาสารคามนะครับขอบสวัสดีนะครับทั้ง ท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ฟังเก่าท่านผู้ฟังใหม่นะครับเด้อนะครับหลายๆท่านอาจสิ เข้ามาติดตาม หลังจากที่ครูเที่ยงบ่ใครได้ไลฟ์สดแบบนี้ นะครับเพราะว่าด้วยติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับอันนี้มื้อนี้ก็ สอนออนไลน์แล้วนะครับสอนออนไลน์แล้วก็เลยเอามี เวลา ขยับขยายติดอันนี้ไม่จักหน่อยก็เลยเอาลองทดสอบระบบเบิ่งนะครับผมตาม แล้วก็มีคลิปและมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับเพิ่นคอมเมนต์ว่าอยาก ให้เฮ็ดคลิปสอนแหน่นะครับผมให้เฮ็ดคลิปสอนมื้อนี้ก็เอามาแนะนำจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่แล้วกัน นะครับผมสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคครับมื้อนี้ก็ ดึกแล้วนะครับพ้อกันใหม่นะครับเด้อในคลิป หน้านะครับในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดหน้านะครับสวัสดีขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับว่าจะรับชมในไลฟ์สดหรือรับชมย้อนหลังนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ใกล้ที่ 30,000 ไลค์แล้ว <laughs> ใกล้ที่ 30,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับใกล้ 30,000 Subscribe แล้วขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมโอเคครับผมพ้อกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าหรือคลิปหน้าครับฝากกด ติดตามนะครับถ้าได้บ่กดถ้าได้กดแล้วอย่าไปกดนะครับมันสิกดออกนะครับ <laughs> ถ้าได้กดแล้วอย่าไปกดอีกนะครับมันสิกลายเป็นว่ากดอันนี้ออกนะครับเนาะ ขอบคุณครับผมพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ